บทที่ 44 เจ๊นวลศรี วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2517 ท่านพระครูกลับจากงานเผาศพนางปัน ที่จังหวัดอ่างทอง ขณะ ที่รถแล่นมาตามถนนสายเอเชีย ใกล้ปากทางจะเข้าวัด พลันก็นึกได้ว่าเจ๊นวลศรีกำลังป่วยหนัก ควรจะต้องไปเยี่ยมเยียน ด้วยว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ แกจะไปแล้ว เห็นหนอบอกว่าแกจะไปสู่สุคติในวันอาทิตย์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2517 เวลา 4:10 น.สมชาย เดี๋ยวไม่ต้องเลี้ยวเข้าวัดนะ ฉันจะเข้าจังหวัดไปเยี่ยมเจ๊นวลศรีเขา ท่านสั่งคนขับรถ ป้านวลศรีแกไม่สบายหรอครับ เป็นอะไรครับ เป็นเนื้องอกในท้อง เห็นว่าอีก3 วันจะทิ้งร่าง ต้องไปดูเขาหน่อย จะตายแล้วเหรอครับ เห็นอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีไม่น่าตายเลย อายุก็ยังไม่มากนี่ครับ ดูเหมือนยังไม่ถึง60ด้วยซ้ำ จะอ้วนหรือผอม อายุน้อยหรืออายุมาก เมื่อถึงคราวก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ ท่านพระครูว่า แล้วมีไหมครับหลวงพ่อ ที่ประเภทที่ถึงคราวแล้วแต่ไม่ตาย หรือว่าตายทั้งที่ยังไม่ถึงคราวอะไรเทือกเนี้ย มีไหมครับ นายสมชายเริ่มเล่นลิ้น รู้สึกเหงาปากมานาน เพราะพอขึ้นรถท่านก็นั่งหลับตา เพิ่งจะมาเอ่ยปากพูดมาตอนใกล้ถึงทางเลี้ยวเข้าวัด พูดเพื่อจะบอกเขาว่าไม่ให้เลี้ยวเข้าวัดนั่นแหละ มี ก็เธอยังไงล่ะที่ต้องตายทั้งที่ยังไม่ถึงคราว เพราะพูดมากปากมอม คนเล่นลิ้นถูกด่าเอาดื้อๆแม้ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับหลวงพ่อที่ให้พรผม ท่านพระครูนิ่งไปสัก10 นาทีเห็นจะได้ ต่อเมื่อรถเลี้ยวเข้าตัวจังหวัดแล้วจึงพูดขึ้นว่า ใครว่าฉันให้พร ฉันด่าเธอต่างหากล่ะ ฟังไม่ออกหรอกหรือ ความรู้สึกช้าจังนะ นายสมชายรู้สึกทึ่งที่ท่านอุตส่าห์ต่อเรื่องได้ถูก จึงว่า นั่นแหละครับ ผมถือว่าให้พร คนโบราณเขายังสอนไว้เลยว่า ผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรัก ผู้หญิงให้จวักแปลว่าผู้หญิงกวักมือ และถ้าผู้หญิงเรียกนายกระบือล่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นความซวยครับ ตอบโดยไม่ต้องคิด เออ ดีมาก ระวังโน่น เลี้ยวซ้ายข้างหน้าโน่น อย่าขับเลยไปล่ะ ครับไม่เลยแน่ ทำไมป้าเขาไม่ไปอยู่โรงพยาบาลล่ะครับหลวงพ่อ ลูกหลานเขาไม่พาส่งโรงพยาบาลหรอกหรือ ส่งมาทุกโรงแล้วแต่หมอเขาไม่รับ บอกว่าให้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน ลงเขาพูดอย่างนี้ก็แปลว่าไม่รอดแน่ เอาละ นั่นจอดหน้าตึกนั่น นายสมชายทำตามคำสั่ง บ้านของเจ๊นวลศรีเป็นตึกแถว3ชั้น2คูหา ข้างล่างขายอาหารข้างบนเป็นที่พักอาศัย เมื่อท่านก้าวลงจากรถ บรรดาหลานๆของเจ๊นวลศรีก็เข้ามาต้อนรับ นิมนต์หลวงพ่อจ้ะ แหมดีใจเหลือเกินที่อุตส่าห์มาเยี่ยม นางสาวกิมเจงหลานสาวคนโตของเจ๊นวลศรีพูดอย่างยินดี เจ๊นวลศรีเป็นอย่างไรบ้าง ท่านถามถึงคนป่วย ก็ทรงๆสุดๆหลักหลวงพ่อ นิมนต์ข้างบนเลยค่ะ อาม่าอยู่ข้างบน หล่อนพูดพลางเดินนำไปที่บันได แล้วหลีกทางให้ท่านกับลูกศิษย์ขึ้นก่อน ท่านพระครูถอดรองเท้าและจึงเดินขึ้นไปโดยมีนายสมชายเดินตามหลัง นางสาวกิมเจงสั่งน้องสาวให้ชงชาขึ้นมาถวาย นางเนยกำลังป้อนข้าวให้มารดาอยู่ ครั้นเห็นท่านพระครูก็วางมือ บอกมารดาอย่างดีใจว่า แม่ หลวงพ่อท่านมาเยี่ยมแน่ เจ๊นวลศรียันกายลุกขึ้นนั่งสองมือประนมแล้วกล่าวว่า นิมนต์จ่าหลวงพ่อ เป็นพระคุณเหลือเกินที่อุตส่าห์มาเยี่ยม นางสาวกิมเจงเห็นหมดธุระแล้วจึงลงมาข้างล่าง ไม่ต้องลุกก็ได้เจ๊นอนตามสบายเถอะ ไม่หรอกจ้ะฉันกลัวบาป นอนคุยกับพระกับเจ้าฉันไม่เคยทำ คนป่วยว่า หน้าตาสดชื่นดีนี่นายังกับคนปกติยังไงอย่างนั้น หรือยมเนยว่ายังไง ท่านถามลูกสาวเจ๊นวลศรี ฉันก็ว่าอย่างหลวงพ่อว่านั่นแหละแม่แกเป็นคนไข้ที่น่ารักมาก ไม่จู้จี้กวนใจแล้วก็ไม่เคยบ่นให้ลูกหลานฟังว่าเจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน นางเนยกล่าวชมมารดา ก็ฉันเรียนฝึกสติมาจากหลวงพ่อนี่จ๊ะ ขืนเอะอะโวยวายก็เสียชื่อครูบาอาจารย์แย่เลย คนป่วยพูดจ้อยๆจะไม่น่ารักก็เห็นจะมีเรื่องเดียวละจ้ะหลวงพ่อ เรื่องที่แกบอกว่า อีก3 วันจะตายแล้ว ฉันยังไม่อยากให้แกตายหลวงพ่อช่วยหน่อยสิ ลูกสาวเจ๊นวลศรีว่า เจ๊จะตายเมื่อไรหรือ ท่านถามเพื่อจะตรวจสอบว่าเจ๊นวลศรีรู้ตรงกับที่ท่านรู้หรือไม่ นางเนยรู้สึกพิศวง ที่คนเป็นพระกับคนเป็นแม่นั่งพูดเรื่องเป็นเรื่องตายกันอย่างหน้าตาเฉย หล่อนได้ยินมารดาตอบท่านพระครูว่า วันอาทิตย์แรม10 ค่ำเดือน3ปีขาน เวลา 4:10 น.ท่านพระครูเชื่อแล้วว่าเจ๊นวลศรีได้เห็นหนอเพราะมันตรงกับที่ท่านรู้และเห็นทุกประการ นางเนยขออนุญาตลุกออกไป พอดีกับลูกสาวคนรองยกถาดน้ำชาขึ้นมา หล่อนจึงบอกลูกว่า กิมฮวยไปหยิบยาแก้ปวดหัวมาให้แม่2 เม็ดเอาน้ำมาด้วย ใครจะกินละแม่ อาม่าหรือ ก็หมอเขาให้ยามาแล้วไงนางสาวกิมฮวยออกสงสัย เออน่ะไปเอามาเถอะแม่จะกินเอง แม่ปวดหัวเหรอ เอทุกทีไม่เห็นเป็นอะไร พอหลวงพ่อมากลับปวดหัว ลูกสาวบ่น หล่อนบอกนายสมชายให้ช่วยประเคนน้ำชาให้ท่านพระครูแล้วก็ลงไปหายาในตู้ชั้นล่าง ครู่หนึ่งนายหิมก็ถือยาและแก้วน้ำขึ้นมา เขาเพิ่งกลับจากซื้อของที่กรุงเทพ รู้จากลูกสาวว่าภรรยาจะกินยาแก้ปวดศีรษะ จึงตามมาดูด้วยความเป็นห่วง ครั้นเห็นท่านพระครูจึงวางยาและแก้วน้ำลงแล้วก็กราบ3 ครั้ง หลวงพ่อมานานแล้วเหรอครับ เขาเอ่ยทักออกเสียงหลวงเพี้ยนเป็นหลง สักครู่เห็นจะได้กำลังพูดกับโยมเนยอยู่ว่า เจ๊เข้าหน้าตาไม่เหมือนคนป่วยเลยสักนิด ท่านพูดกับลูกเขยเจนวลศรี แม่ยายกับลูกเขยคู่นี้ปีเดียวกัน แต่คนเป็นแม่ยายอ่อนเดือนกว่า สามีเจนวลศรีซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็เกิดปีเดียวกับแม่ยาย เจ๊เคยเล่าให้ท่านพระครูฟังอย่างนี้ และท่านก็สรุปในใจว่าสงสัยจะเป็นกรรมพันธุ์ เห็นลูกมันว่าลือจะกินยาแก้ปวดหัว นายหิมถามภรรยา พลางหยิบยาและแก้วน้ำส่งให้ กระบวนรักภรรยาไม่มีใครเกินเท่าแก่หิม ใช่ฉันฟังแม่กับหลวงพ่อคุยกันแล้วปวดหัวพิลึก ภรรยาวัย40พอดิบพอดีบอกสามีวัย59พลางรับยาและน้ำจากสามี ยานั้นบรรจุมาในขวดฝาเกลียว มีสำลีปิดที่ปากขวดกันชื้น นางเนยเปิดฝาขวดและหยิบยาขึ้นมา2 เม็ด หากท่านพระครูห้ามไว้ อย่ากินเลยโยม ยานั้นกินก็ต่อเมื่อมันจำเป็นนี่อาตมายังไม่เห็นความจำเป็นที่โยมจะต้องกิน เอาเถอะตั้งใจฟังต่อไปแล้วก็จะหายปวดหัว เชื่ออาตมาเถอะ หลวงพ่อคุยอะไรกับแม่เหรอครับ ถึงได้ทำให้อเนยเขาปวดหัว คนอายุแก่เดือนกว่าแม่ยายถาม ไม่มีอะไรมากหรอกเท่าแก่อาตมาเพียงแต่ถามเจ๊ว่าจะไปวันไหน จะตรงกับที่อาตมาคิดไว้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ และตรงไหมครับ ตรงเพงเลยละเท่าแก่ เจ๊เขาเก่งจริงๆ นี่แหละคนที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจังสามารถรู้วันตายตัวเองได้ เท่าแก่ว่าดีไหมล่ะ เท่าแก่เตรียมบอกลูกหลานให้ตัดชุดกงเต็กได้แล้ว อีก3 วันเจ๊เขาจะไปแน่ แล้วถามคนป่วยว่า ถามจริงๆเถอะเจ๊ พอรู้ว่าจะต้องตายเนี่ยกลัวบ้างไหม นึกเสียดายชีวิตบ้างไหม ตอบจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่กลัวฉันไม่กลัวเลยจ้ะหลวงพ่อ ก็ในเมื่อฉันเห็นกฎแห่งกรรมของตัวเองแล้วว่าจะต้องตายในวันนั้น ฉันก็ทำใจได้ ไม่รู้สึกกลัวหรือว่าโศกเศร้าเสียดายชีวิตแต่อย่างใด คงเป็นเพราะปฏิบัติกรรมฐานกระมัง ถึงได้ไม่กลัวตาย ถูกแล้วเจ๊ คนที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจังจนประสบผลสำเร็จสามารถเห็นกฎแห่งกรรมของตัวเองได้ เขาก็จะไม่กลัวตาย ส่วนคนที่ปฏิบัติจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำไม่เอาจริงเอาจัง ก็ยังกลัวตายอยู่ เพราะยังไม่เห็นกฎแห่งกรรม อาตมาขอชมเชยเจ๊ที่มีความเพียรจนกระทั่งประสบความสำเร็จ รู้สึกว่าเจ๊มีสติดีมาก สามารถข่มทุกขเวทนาไว้ได้ อาตมารู้ว่าเจ๊ก็เจ็บปวดเช่นเดียวกับคนป่วยทั่วๆไป แต่ผิดกันตรงที่เจ๊สามารถเอาสติข่มเวทนาไว้ได้ อันนี้อาตมาขอชมเชยจากใจจริง เจ๊เป็นลูกศิษย์อาตมาที่ภาคภูมิใจมากที่สุด ท่านชมซะยืดยาว และเจ๊นวลศรีก็ปลาบปลื้มจนแทบจะหายป่วยเลยทีเดียว อาเนย ป๋ารู้สึกว่าปวดหัวแล้วเหมือนกัน เรามากินยาคนละ2 เม็ดดีไหม นายฮิมพูดกับลูกสาวคนเดียวของแม่ยายเป็นเชิงปรึกษา ก็ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้ว นางเนยว่า นี่เองสองคนอย่ามาพูดจากวนประสาทข้านะ เจ๊นวลศรีผู้ซึ่งเป็นคนไทยเต็มตัวบอกลูกสาวเป็นคนครึ่ง เจ๊นวลศรีผู้ซึ่งเป็นคนไทยเต็มตัวบอกลูกสาวที่เป็นคนไทยครึ่งตัว เพราะมีเตี่ยเป็นจีน ส่วนลูกเขยคนดีของเจ๊นั้นเป็น จริงร้อยปูเซง เจ๊อย่าเพิ่งมาว่าโยมเนยกับเท่าแก่เขาเลยเอาไว้อาตมาเป็นคนว่าให้เอง ท่านพระครูอาสาและพูดกับสองผัวเมียว่า ที่อาตมาคุยกับเจ๊เขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระนะโยม แต่จะอธิบายด้วยคำพูดมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะ ประเดี๋ยวโยมสองคนจะพากันปวดหัวอีก เอาอย่างนี้ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องไปเข้ากรรมฐานที่วัดอาตมาสัก7 วัน แล้วจะเข้าใจเรื่องที่อาตมาพูดกับเจ๊โดยไม่ต้องปวดหัว ไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาจ้ะ สองผัวเมียตอบพร้อมกัน เจ๊นวลศรีจึงว่า หลวงพ่ออย่าชวนเขาให้ยากเลย ฉันน่ะปลงเสียแล้ว อย่าข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าเลยจ้ะหลวงพ่อ คนป่วยว่าเป็นคำกลอน เอาไว้ว่างๆแล้วผมจะไปนะครับหลวงพ่อ นายหิมพยายามประนีประนอม อย่างน้อยก็เห็นแก่ท่านพระครู ถ้าเฒ่าแก่รอให้ว่างรับรองว่าไม่ได้ไป เพราะเฒ่าแก่หาเวลาว่างไม่ได้เลยในชีวิตนี้ และท่านจึงเล่าเรื่องของนายสนธยาให้นายหิมและนางเนยฟัง เฒ่าแก่วัย59เชื่อแต่ก็ผัดว่า ถ้าอย่างนั้นผมรอให้เสร็จงานแม่เขาก่อน โอ้ยไม่ต้องเอาข้ามาบังหน้าหรอก จะไปก็ไปเลยเรื่องศพข้าไม่ต้องเป็นห่วง ข้าบอกนางเนยมันไว้แล้ว ขอเผาที่วัดหลวงพ่อกันแล้วกันนะจ๊ะ ทั้งเผาทั้งสวดเลยเพราะไม่ไกลจากบ้านเท่าไร ฉันจะสั่งลูกหลานให้เรียบร้อย เจ๊นวลศรีว่าลูกเขย แล้วก็หันมาพูดกับท่านพระครู จะสวดสักกี่คืนล่ะเจ๊3 คืนก็พอ ตายวัน10 ค่ำ เผา13 ค่ำหลวงพ่อมาก็ดีแล้วฉันขอจองวัดแล้วก็จองเมรุด้วยเลย คนจะตายสั่งการ นางเนยเอามือกุมขมับ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมีอย่างที่ไหนรู้วันตายของตัวเอง แถมสั่งงานเรื่องทำศพไว้เสร็จสรรพ ท่านพระครูก็ช่างกระไรเข้ากันได้เป็นปีเป็นคลุย คนเข้าวัดนี่มีอะไรเพี้ยนๆแบบนี้ทุกคนหรือเปล่านะ ท่านพระครูหยิบสมุดบันทึกออกมาจากย่าม เปิดหน้าที่ตรงกับวันที่17เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช2517บันทึกว่า เจ๊นวลศรีตายเมื่อเวลา 4:10 น.สวดพระอภิธรรมที่วัดป่ามะม่วงวันที่17 18 19เวลา 19 นาฬิกา และเปิดไปที่หน้าตรงกับวันที่20กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2517บันทึกว่า เวลา 17 นาฬิกา ฌาปนกิจศพเจ๊นวลศรี เอาละเสร็จธุระแล้วอาตมาเห็นจะต้องลา ขอให้ไปสบายๆนะเจ๊ เรื่องศพไม่ต้องเป็นห่วง อาตมาจะจัดการให้เรียบร้อย ในอดีตการที่ผ่านมาถ้าอาตมาทำอะไรพูดอะไรแล้วทำให้เจ๊ไม่พอใจ อาตมาต้องขออโหสิกรรมจากเจ๊ด้วย เช่นเดียวกันจ้าหลวงพ่อ ถ้าฉันล่วงเกินอะไรหลวงพ่อเอาไว้ด้วยกายวาจาใจก็ดี ฉันขออโหสิกรรมจากหลวงพ่อด้วย เอาละ อาตมาอโหสิให้ แล้วก็ถือโอกาสอำลาเลย ท่านหันไปพูดกับนายหิมว่า เท่าแก่ จะไปกับอาตมาวันนี้เลยไหมล่ะ ยังหรอกครับหลวงพ่อเอาไว้ให้อะไรอะไรมันเข้าที่เสียก่อน ขอบคุณหลวงพ่อมากครับที่ชวน เขาตอบและลุกขึ้นเตรียมจะส่งท่าน นายสมชายลุกตามท่านพระครูและนายหิมลงไป ก่อนขึ้นรถท่านยังหันมาพูดกับเขาว่า อย่าลืมมาเข้ากรรมฐานนะเท่าแก่ อยากให้รีบๆหน่อย อาตมาสังเกตดูรู้สึกว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว ท่านเตือนเป็นในๆน้ำมันอะไรครับหลวงพ่อ ถ้าน้ำมันรถมีปั๊มตรงทางออกไปถนนสายเอเชียนะครับ นายหิมคิดว่าท่านหมายถึงน้ำมันรถยนต์ เขาควักกระเป๋ากางเกงหยิบธนบัตรใบละ100ส่งให้นายสมชายแล้วก็พูดว่า อ้าวสมชายช่วยเติมน้ำมันให้หลวงพ่อด้วย ไม่ต้องหรอกครับเท่าแก่ ผมเติมมาเต็มแล้ว ลูกศิษย์วัดบอก ก็หลวงพ่อบอกน้ำมันใกล้จะหมด อาตมาไม่ได้หมายถึงน้ำมันรถ แต่หมายถึงน้ำมันของเท่าแก่น่ะใกล้จะหมดแล้วนะต้องรีบเติมซะ คืออาตมาเปรียบเทียบให้เท่าแก่ฟังว่าบุญกุศลที่เราทำมานั้น เปรียบเหมือนน้ำมันรถ ถ้ามี มากรถก็วิ่งได้นาน ถ้าหมดรถก็จอด เหมือนคนเรา ถ้าบุญหมดเมื่อไรก็ต้องตายเมื่อนั้น อาตมาจึงเตือนเท่าแก่ไว้ว่าบุญกุศลที่เท่าแก่ทำมานั้นน่ะ มันใกล้จะหมดแล้ว ต้องรีบสร้างเพิ่ม จึงจะชวนไปเข้ากรรมฐานยังไงล่ะ พอเข้าใจที่ท่านพูดนายหิมถึงกับใจหายวาบ รู้สึกจิตตก ทันที เขาบอกท่านเสียงค่อนข้างสั่นว่า ครับหลวงพ่อ ผมเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงพิกล อยากจะไปอยู่ที่วัดอย่างที่หลวงพ่อบอก แต่ก็ห่วงอเนยเขา ลูก5 คนเป็นผู้หญิงหมด ผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน คนมีห่วงผูกคอพูดน่าสงสาร ท่านพระครูรู้แน่ว่าถึงอย่างไรเขาก็ไม่ยอมไปเพราะกรรมนั้นหนักหน่วงนัก จึงช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้ เมื่อเขามีอันต้องไป ก็อยากให้เขาไปดี จึงแนะแนวการปฏิบัติว่า เมื่อไม่มีเวลาจริงๆอาตมาก็ไม่ว่าอะไร ขอให้หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะเท่าแก่นะ ทำได้ไหมล่ะ แผ่นปลิวบทสวดมนต์ที่อาตมาเคยให้เจ๊เข้ามานั่นแหละ ไปขอยืมเข้ามาสวดให้ได้ทุกคืน ต้องทำให้ได้นะ ครับ ถ้าไม่ต้องไปอยู่วัดแล้วก็ผมทำได้ สวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้ เขารับคำหนักแน่น จากนั้นท่านพระครูก็ลาเจ้าของบ้านกลับวัด นายสมชายนำรถตู้สีครีมมาจอดหลังกุฏิเมื่อเวลาทุ่มเศษ เปิดประตูให้ท่านพระครูลงเรียบร้อยแล้ว จึงถอยเข้าไปเก็บในโรงรถ นายขุนทองเดินออกมารับหน้าพร้อมรายงานเสียงจ้อยๆหลวงลุงฮะ วันนี้หนูถูกพวกแขกรุมด่าใหญ่เลยฮะ พูดพร้อมกับรับย่ามมาถือในลักษณะอุ้มเดินตามท่านไปยังกุฏิ เอ็งไปทำอะไรให้เขาด่าล่ะ ท่านย้อนถาม ก็หนูบอกว่าวันนี้หลวงลุงงดรับแขกเพราะท่านเดินทางไปเผาศพที่อ่างทองตั้งแต่บ่ายโมง เขาก็พากันพูดไม่ดีหาว่าหลวงลุงเป็นพระ เป็นเจ้าไม่รู้จักอยู่วัด หนูก็เถียงแทนว่าที่หลวงลุงอยู่ทำไมไม่มา คนสมัยนี้เห็นแก่ตัวจังเลยนะฮะ พอไม่ได้ดังใจก็พากันว่าแม้กระทั่งพระกระทั่งเจ้า เขาหาว่าอุตส่าห์ขับรถเสียน้ำมูกน้ำมันมา ท่านก็ไม่อยู่ให้พบ โอ้ยสารพัด สารเพจะว่าหนูเห็นแล้วปรงอนิจจัง ขนาดปรงก็ยังอุตส่าห์ไปทะเลาะกับเขา เองนี่มันใช้ไม่ได้เลยนะ เจ้าขุนทอง ท่านตำหนิหลานชาย ก็เขาอยากมาว่าหลวงลุงทำไมล่ะ ก็ในเมื่อเขาว่าข้าและเองมาเดือดร้อนอะไรด้วยล่ะ ข้าเองยังไม่เห็นเดือดร้อนเลย ทำไมเองจะต้องเดือดร้อนหึเจ้าขุนทอง หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมหลวงลุงถึงไม่รู้สึกเจ็บแค้นเสียบ้าง ปล่อยให้เขาว่าอยู่ได้ หลานชายกระเง้ากระงอด นี่เจ้าขุนทอง ข้าจะเปรียบเทียบให้เอ็งฟังสักอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเอ็งไปบ้านคนอื่นเขา พอขึ้นเรือนปุ๊บเขาก็ยกสำรับกับข้าวมาเลี้ยงเอง บังเอิญเอ็งอิ่มมาจากบ้าน เอ็งก็เลยไม่กิน พอเอ็งกลับอยากถามหน่อยว่าสำรับกับข้าวนั้นน่ะจะตกเป็นของใคร ก็ตกเป็นของเจ้าของบ้านสิหลวงลุงไม่น่าถาม นั่นแหละ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้ามีคนเข้ามาด่าเอง แล้วเองไม่รับคำด่าเหล่านั้นมันก็ตกอยู่ที่คนด่าจริงไหม จำไว้นะ ทีนี้อย่าไปรับคำด่าของใคร แล้วก็ไม่ต้องเอามาบอกข้า ข้าไม่อยากฟัง มานี่เหนื่อย อย่าหาเรื่องกวนใจมาให้จำไว้ คราวนี้นายขุนทองไม่เถียง เมื่อขึ้นมาถึงกุฏิชั้นบนก็เอาย่ามวางไว้ข้างที่นอนของท่าน แล้วจึงลงมาข้างล่างเข้าห้องใส่กรอน แล้วก็ล้มตัวลงนอน พอหัวถึงหมอนก็หลับปุ๋ยโดยไม่ยอมสวดมนต์ไหว้พระเสียก่อน ก็วันนี้เขาเหนื่อยกว่าทุกวัน ออกแรงทะเลาะกับแขกหนักหน่วงไปหน่อย ท่านพระครูส่งน้ำเสร็จก็เตรียมจะเขียนหนังสือต่อ ยังไม่ทันลงมือเขียนนายสมชายก็มารายงานว่า หลวงพ่อครับ คุณนายราศีมาขอพบครับ นั่งรออยู่ข้างล่าง ผมบอกจะพาไปหาที่พักและพรุ่งนี้ค่อยมาหาหลวงพ่อแกก็ไม่ยอม บอกว่ามีเรื่องด่วนมาก เรื่องอะไรเขาบอกเธอหรือเปล่า เขาว่าเขาจะมาลาตายครับ สงสัยคงเพี้ยนหนัก ลูกศิษย์วัดตอบพร้อมประเมินผลเสร็จ ท่านพระครูรู้ได้ทันทีว่านั่นมิใช่ร่าง แท้ที่จริงของคุณนายราศี ที่นายสมชายเห็นนั่นคือเจตพูด จึงตอบไปว่าเอาละงั้นฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ และท่านก็ลงมาข้างล่าง นายสมชายเดินตามมาติดๆคุณนายราศีเห็นท่านพระครูก็ร้องห่มร้องไห้ เจตพูดร้องไห้ก็เป็นด้วย ท่านพระครูคิดในใจ แล้วพูดเสียงเบาๆเพื่อไม่ให้ลูกศิษย์วัดได้ยินว่า เจริญพร คุณนายมีธุระด่วนใช่ไหมถึงได้มามืดๆค่ำๆค่ะหลวงพ่อ หนูจะมากราบขอขมาแล้วก็จะลาหลวงพ่อด้วยค่ะ เจตพูดรายงานเสียงเบาเช่นกัน มาขอขมาเรื่องอะไร แล้วจะลาไปไหนหรือ หนูมากราบขอขมาลาโทษที่ได้แสดงกริยาไม่งดงามที่กุฏิหลวงพ่อเมื่อวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็มาลาไปปรโลกค่ะ พรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มตรง หนูจะถูกยิงตาย ใครยิง เมียน้อยของนายประวิตรคนที่เคยมาเข้ากรรมฐานกับหนูนะคะหลวงพ่อ เขาจ้างมือปืนมายิง เขาจะยิงทำไมล่ะ คนเคยเข้ากรรมฐานมาแล้วทำไมจึงมีจิตใจโหดร้ายถึงปานนั้น และทำไมคุณนายไม่แจ้งความไว้เสียล่ะ ถามเพื่อประเมินผล การปฏิบัติธรรมของคุณนายราศี ไม่หรอกค่ะหลวงพ่อ มันเป็นกฎแห่งกรรม เมื่อชาติที่แล้วหนูฆ่าเขาไว้ นี่ถ้าหนูไม่มาเข้ากรรมฐานก็คงไม่รู้ แล้วก็คงจะต้องจองเวรจองกรรมกันต่อไป เขาอยากจะเป็นคุณหญิงค่ะหลวงพ่อ เมื่อหนูตาย เขาคงคิดว่าจะได้ขึ้นเป็นคุณหญิง ไม่ได้เป็นหรอก คนจิตใจโหดร้ายอย่างนั้นน่ะ ไม่มีโอกาสได้เป็นคุณหญิงแน่ ไม่น่าเลย แสดงว่าศีลสมาธิปัญญา ไม่ได้เข้าไปชำระจิตใจเขาเลย มาปฏิบัติเสียเวลาเปล่า ก็เขาไม่ได้ตั้งใจมาปฏิบัตินี่คะหลวงพ่อ ตั้งใจมาหาผัวต่างหาก พวกสาวแก่เข้าวัดก็ไม่มีอะไรหรอก มาเพื่อหาผัว เจตพูดอย่างดูแคลน ท่านพระครูจึงห้ามว่า ช่างเขาเถอะคุณนาย อย่าไปว่าเหมารวมอย่างนั้น คนที่เขาไม่ได้คิดอกุศลอย่างที่ว่าก็มี เอาเถอะ ที่ขออโหสิอาตมา ก็จะอโหสิให้ ส่วนเรื่องมาลา ก็ขออวยพรให้ไปดี แล้วอาตมาจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ถ้าอย่างนั้นหนูขอกราบลาค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาให้หนูรู้ดีรู้ชั่ว ทำให้หนูสามารถตัดภพตัดชาติให้สั้นเข้า หนูลาละค่ะ คุณนายราศีลุกออกไปแล้ว นายสมชายตั้งท่าจะไปส่ง หากท่านพระครูห้ามไว้ และบอกเขาว่านั่นเป็นเจตพูด ลูกศิษย์วัดจึงปิดประตูกุฏิเพื่อเตรียมเข้านอน ท่านพระครูเดินขึ้นข้างบน ตั้งใจว่าจะจดบันทึกเรื่องนี้ไว้เป็นหลักฐาน